รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้บางครา ท้องฟ้าไร้แสงตะวัน เมฆมัวบัง มืดมนเหมือนไร้จุดหมาย แม้บางที ชีวิตก็เกือบมาลาย ถึงเจ็บกายโปรดจงใช้ใจสู้ต่อ เพราะเส้นทางยังไม่สุดแล้วเราจะหยุดทำไม ก้าวเดินชนต่อไปขอกำหนดชีวิตเอง อย่าไปท้อ ถ้าเรานั้นยังคงหายใจ หนักแค่ไหนสู้ไปด้วยใจที่มีพลัง แม้เส้นทางจะแสนยากเย็นก็จะไม่สิ้นหวังอยู่ยังมีความหวังเพราะเราคนสู้ชีวิต อยู่ยังมีความหวังเพราะเรา คนสู้ชีวิต
เรื่องของสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากจะปฏิเสธไปจากชีวิต แต่เอาเข้าจริงไม่มีใครสามารถทำได้หรอกครับ อย่างพี่จันฟองที่ผมเดินทางมาพบ แกเป็นคนที่ขยันมากๆ ปลูกต้นไม้ทำสวน ตัดหญ้าสารพัด แต่ช่วงหนึ่งก็ต้องพักยาวเลยครับ เพราะอะไรไปติดตามกันครับ
จันฟองขวัญตา บ้านเลขที่ 113/50 หมู่ 10 ตำบลวัดไซอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นหลายอย่างก็คือแบบเป็นคุณหมอเขาบอกว่าเป็นรูมาตอยด์เนาะ
ครับ
รูมาตอยด์ก็คือแบบว่าปวดกระดูกทุกข้อ
อืมอืมอืม
ทุกที่ทุกคือว่าอุ้งเท้านี่ก็จะเป็นก้อน
อืม เป็นมานานแค่ไหนประสักเป็นปีไหม
ก็ เกินค่ะ
เกินเหรอครับ
เกิน
มันปวดตลอดเลยเหรอ
ก็ปวดเวลากินยามันก็หายอะเนาะ
มันจะปวดช่วงไหน
ช่วงเวลาทำงานหรือว่ากลางคืนเนี่ยกลางคืนนี่จะพลิกตัวทำอะไรเนี่ยมันก็จะแบบปวด
อืม อืม
หัวเข่าเวลาเรางอเข่าเวลาเรานอนงออย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็เวลาเราจะเหยียดขามันก็ต้องค่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
ค่อยๆจับค่อยๆขยับเอาอย่างเงี้ย
มันเจ็บใช่ไหม
ค่ะมันปวดกระดูกปวดข้อไปเลยค่ะ
อ๋อ
ก็คือมืออะไรเนี่ย เราจะกำอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ครับ
มันไม่ได้มันก็ต้องค่อยๆข้อนิ้วข้อมืออย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้กำอย่างนี้ไม่ได้
ตามข้อนิ้วตามอะไรพวกนี้ด้วยเหรอ อ๋อ ครับ อืมไปหาหมอหมอแนะนำว่าต้องรักษายังไง
ก็กินยาอย่างเท้าเนี่ยที่ทำเป็นก้อนเนี่ยนะแต่คุณหมอเขาก็บอกว่าต้องผ่าอย่างเดียว
ครับ
แต่คุณหมอบางคนเขาก็บอกว่า
อืม
เอาง่ายๆคือถ้าไม่อยากผ่าก็ใส่รองเท้าเขาก็บอกเงี้ยแต่เรา ตอนนั้นก็อยู่ในบ้านก็ใส่รองเท้าอยู่ใส่รองเท้าเอาเพื่อป้องกันตัวเองเอาอย่างเงี้ย
อืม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  ครับ
ก็คือก็ยังเจ็บอยู่
ครับ
ก็กินยามันก็หายไปพักเดียวเดี๋ยวมันก็เจ็บอีก
แล้วตอนนั้นน่ะตอนที่ยังไม่เจอสิ่งเนี้ยคิดไหมว่าเราจะต้องรักษาอย่างนี้วนไปเรื่อย
ก็น่าจะอย่างนี้แล้วมั้งก็คือแบบ ก็กินยาอย่างนี้ไปตลอด
ๆคิดไหมว่าวันหนึ่งว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหนยังไง
ก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้วันข้างหน้าว่าจะเป็นแบบไหน
ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร อย่างกรณีของพี่จันฟองด้วยแล้ว ก็ยากที่จะคาดเดาจริงๆ
แล้วตอนที่เป็นเนี่ยเดินไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกไหม
ก็ให้สะดวกมันก็ไม่สะดวกแต่เราก็ต้องทำอะเนาะ
ขึ้นบันไดได้ไหม
ก็ได้อยู่แต่ก็ค่อยๆคลานขึ้นเนาะ
ต้องคลานเอาเหรอ
คลานขึ้นค่อยๆเกาะขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้โห
ค่ะอย่างตอนเช้าอย่างกลางคืนถ้าเป็นมันหนาวอะเนาะ
ครับ
เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยอย่างอากาศเย็นเนี่ยมันจะลงมาเนี่ยเท้าเนี่ยเหยียบลงไปเนี่ย
อืม
มันเป็นก้อนอย่างเงี้ยโหเราต้องค่อยๆเอาส้นลงอย่างเงี้ย
อืม จากเมื่อก่อนมีชีวิตที่ปกติ
ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งเรามีชีวิตที่เป็นอย่างนี้ปวดอย่างนี้ต้องกินยาอย่างนี้
ค่ะ
ไอ้จุดเปลี่ยนตรงนั้นรู้สึกยังไง
จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยดีหรอกเนาะแต่ว่าเราก็ต้องสู้ต่อไปเนาะก็คือเราก็ต้องอยู่ให้ได้เนาะ
อืม
เมื่อชีวิตมันยังไม่สิ้น อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้หรอครับ พี่จันฟองพูดถูกแล้ว ว่าเราต้องสู้ต่อไป เพื่อที่จะได้เจอสิ่งดีๆ ที่กำลังจะก้าวเข้ามา
ก็มีคุณป้าคนนึงนั่นแหละเขาแขวนก่อนเขาแขวนมาได้ประมาณเดือนนึงแล้ว
ครับ ครับ
เขาก็บอกเขาดีขึ้นเขาถึงมาบอกนะคะถ้า
อืม
เราก็คิดอยู่ในแต่เราไม่พูดกับเขา
มัน เอ้าทำไมบอกคือมันเอาแขวนไว้เฉยๆมันแขวนไว้เฉยๆ
ใช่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  ค่ะ
มันไม่ได้กิน
ค่ะ
ยากินทุกวัน
เรากินทุกวันเรายัง
ฉีดยาก็ฉีดมาแล้ว
ใช่ใช่ตอนที่เราไปหาหมอเราก็บอกป้าเขาไปเหมือนกันนะ
อ่าอ่า
แต่ใจเราก็อยาก แต่ป้าเขาพูดอะไรน่าจะพูดจริงนะเพราะว่าเมียถ้าไม่มีเรื่องดีอะไรเขาคงไม่วิ่งมาบอกเราหรอก
อ่า เพราะเขาเป็นคนใกล้ตัว
ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือถ้าเป็นคนอื่นหรือว่าเป็นใครที่เดินผ่านมาแล้วบอกเราก็จะเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่นี่เขาเป็นคนใกล้ตัว
ค่ะ เขาเป็นคนเป็นพี่น้องเป็นญาติกันด้วย
เป็นญาติกันเขาไม่มาโกหกเราหรอก
ค่ะ ใช่
ถูกไหมครับ
ป้าเขาเป็นคนพูดตรงด้วย
โอเคและอีกอย่างหนึ่งเขาใช้มาแล้วแล้วเขาดีขึ้น
ใช้มาแล้ว ค่ะคือบอกป้าใช้แล้วรู้สึกมันดีแล้วล่ะเนี่ยมันไม่ได้ดีธรรมดามันดีขึ้นเลยล่ะเขาก็บอกอย่างเงี้ย
พี่จันฟองพูดมาขนาดนี้แล้ว ผมก็ต้องขอไปคุยกับคุณป้าที่แนะนำให้พี่จันฟองได้รู้จักกับสิ่งนี้กันสักหน่อยครับ ซึ่งคุณป้าแกก็มีปัญหาสุขภาพ เป็นโรคกระดูกพรุนที่เจ็บปวดไม่แพ้กันครับ
มันปวด มันปวดตั้งแต่ไอ้ตรงไอ้ข้างหลังลงไป
ครับ
ขา
ครับ
หนักไปไม่ไหวบางทีต้องรีบนั่งต้อง เดินไปไหนนี่ต้องไปตลาดนี่ต้องนั่งฟุตบาทเลย ไปไม่ไหว
ฮะนั่งฟุตบาทที่ตลาดนะ
ตลาดอะ
คือเดินไม่ไหวเดินไม่ถึง
เดินไม่ไหวต้องหยุดก่อนมันก้าวไปไม่ไหวมันปวด
เออกำลังจะบอกว่าปวดจนก้าวขาไม่ออกเลยนะ
นั่น
แล้วป้าไปรู้จักอันนี้ได้ไง
ก็ลุงเขาดูทีวีเขาก็เรียกให้มาดูก็สนใจไง
อืมอยากลอง
อยากลองป้าก็สนใจ
เพราะ ว่าตัวเรามันก็ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วอะ มันดีขึ้นแบบไปทำงานไหวอะ
อ้าว
เดินไกลก็ไม่ปวดเดินได้สบายแข็งแรงแบบ
ทำงานได้
ไปทำนาก็ไม่เหนื่อย
ทำนาด้วยเหรอ
ทำนาทำ
ทำเองแล้วเหรอ ตอนนี้เมื่อก่อนทำได้ไหม
เมื่อก่อนทำไม่ได้มันปวด
คือป้าใช้แล้วมันดีขึ้น
ดีขึ้น
เราเห็นด้วยตัวเราเองแล้วเราก็เลยบอกต่อ
บอกต่อ
แนะนำให้เขาให้พี่เขาใช้
อยากให้เขาดีขึ้นอยากให้เขาไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนเรา
คิดว่า ชีวิตเราจะมามีวันนี้ไหม ตอนนั้น
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลย ก็จะอยู่ไปก็มันตลอดกระทั่งตายนั่นแหละ
ตอนแรกก็ไม่รู้เนาะก็คือแบบอ่ะทำไมมันคันเนี่ยทำไมเหมือนมีตัวอะไรแทงออกตามหลังตามเนี่ยคันไปหมดเลยเหมือนมีตัวเลยตอนแรกก็คิดว่าเราก็ไม่ได้ดูทีวีแบบว่าให้แบบว่าชัดเจนแค่ดูแค่แป๊บเดียวเนาะป้าเขาก็บอกดูเหมือนกันนะแต่เราก็ไม่ได้ดูแบบลึกๆเข้าไปไง
อืม อืมอืม ครับครับ ครับ อืม คือเอาอย่างนี้เราไม่รู้เลยว่าคนที่ใช้เนี่ยจะมีอาการเป็นยังไง
ใช่ใช่แต่เราเชื่อป้าอย่างเดียวไง
เออเราได้ยินเขาบอกป้าบอกว่าดีเป็นอย่างนี้เราเอามาลองใส่ดูเป็นมานานไหม
ค่ะ ดี คือ เป็นได้สักพักนึงเหมือนกันค่ะ
แล้วมันหายเองเหรอครับ
หายเองหายไปไหนตอนไหนก็จำไม่ได้
โอเค หลังจากนั้นร่างกายมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงยังไงก็คือแบบว่าค่อยๆดีขึ้นโดยที่แบบเรายังเอ๊ะบางทีเราลืมไปเลยไงคะเราทำอะไรเนี่ยเราก็ลืมไปเลยว่าเราเจ็บปวดนะ
ครับครับ จากปวดทุกวันกลายมา2 วัน3 วันอย่างนี้เหรอห่างๆไปอย่างนี้ป่ะ
ไม่พูดถึงส่วนมากถ้าเราทำกลางวันเนี่ยกลางคืนเราจะปวดไงแต่นี่เรากลางคืนเราก็ไม่ปวดแล้วเราก็นอนดิ้นได้สบายมากแต่ก่อนเนี่ยถ้านอนแล้วก็จะพลิกตัวได้นี่แล้วค่อยๆค่อยๆพลิกตัวอะไรเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเราก็นอนแบบสบายแล้ว
ครับ โอ้ เดินขึ้นบันไดต้องเกาะเหมือนเดิมอยู่ไหมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะเดินเฉบเฉบเฉบสบายมาก
ต้อง
ทำงานใส่รองเท้าบูทก็ได้แต่ก่อนใส่รองเท้าบูทไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเป็นยางที่แบบว่ามันแข็งเนาะ
เดี๋ยว สั่งทาวุธได้ด้วย เคยคิดว่าจะมีวันนี้ไหม
ก็ไม่คิดเลยว่ามัน
ณตอนนั้น น่ะเคยคิดว่าจะกลับมามีวันนี้ไหม
ไม่รู้เลยไม่คิดเลยว่ามันจะมาเจอแบบนี้ว่า ตัวเองจะเจอแบบร่างกายดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
วันนี้ถ้าไม่มีสิ่งนี้พี่คิดว่า ชีวิตพี่จะเป็นยังไง
ก็ มันก็เจ็บปวดอยู่เนาะเจ็บปวดอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่มีวันสิ้นสุด
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
ดีใจไหม
ดีใจมากเลย <laughs> ดีใจมากเลย <laughs> เราต้องขอบคุณป้าเขาที่เขามาบอกอะเนาะ
และวันที่พี่จันฟองรอคอยมันก็มาถึงคำพูดพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข ผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากอีกแล้ว และก็ต้องขอขอบคุณป้าสุรินทร์ด้วยจริงๆนะครับที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับพี่จันฟองเพราะไม่อย่างนั้นเราก็คงจะไม่ได้เห็นภาพการลุกขึ้นมาทำงานได้อย่างนี้ครับ
อย่าไปท้อถ้าเรานั้นยังคงหายใจ หนักแค่ไหนสู้ไปด้วยใจที่มีพลัง แม้เส้นทางจะแสนยากเย็นก็จะไม่สิ้นหวังอยู่ยังมีความหวังเพราะเราคนสู้ชีวิต อยู่ยังมีความหวังเพราะเรา คนสู้ชีวิต
ทุกครั้งที่ผมเดินทางมาพบกับคนสู้ชีวิตผมเองก็คิดนะครับว่าแต่ละคนจะต้องเจอมรสุมรุมเร้าในรูปแบบไหนกันบ้าง บางคนเสียน้ำตาบางคนหมดหวังบางคนถึงขั้นคิดสั้นก็มี แล้วกับคนคนนี้ที่จะมาเปิดใจให้เราได้ฟังกันชีวิตต้องเจออะไรมาบ้างไปติดตามกันครับ
ชื่อพาลาสี บ้านเลขที่1322อยู่หมู่4ตำบลหนองตะบก อำเภอเมือง นครราชสีมา เมื่อก่อนนั้นมันเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้
จะเหยียดไม่ออกเลยน่ะ
มันเป็นอะไรครับ
ตัวน่ะ ตอนแรกมันเป็นความด
อืมั
นสูงตั้ง200กว่า
อืม
ไปหาหมอที่อนามัยอ่ะ
เป็นความดัน200กว่าเวียนหัวไหมครับ
เวียนเคยวูบ
อืม เคยวูบ
จ้ะ
แล้วทำไงตอนนั้นทำไง
ไปหาหมอเลยอ่ะ
อืมอืมก็คือแฟนพาไป
จ้ะ
ถูกไหมครับ
เอารถไปโรงพยาบาล
เป็นบ่อยไหมเป็นอย่างนี้บ่อยไหม
2 ครั้งเป็นหนักๆอยู่2 ครั้ง
นอกจากความดันแล้วเป็นอะไรอีกไหมครับ
มีโรคหัวใจหัวใจเต้นเร็ว
อืม หัวใจผิดจังหวะ
จ้ะแต่ก่อนนั้นมันเหนื่อยง่าย
แต่ยังไม่ได้ผ่าตัดอะไรใช่ไหม
ไม่
โอเคโอเคแล้วทำงานทำการอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้เลยไม่ได้
ทำไม่ได้เลยเลี้ยงไก่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ลุกออกมาเดินอย่างนี้
จ้ะ
ให้อาหารไก่ก็ไม่ได้
จะ จะทำกับข้าวอ่ะจะเจียวไข่อ่ะ
อืม
เจียวน่ะยืนเจียวก็เจียวไม่ได้ตีไม่ได้
มันยืนไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวเลย
มันเหมือนบ้านมันหมุนไหมหรือยังไงหรือเวียนหัว
มันไม่หมุนหรอกมันปวดหลังด้วย
อ๋อ
หลังนี่ยืดไม่ออกเลย
มันเหมือนมันตึงอย่างนี้ใช่ไหม
ตึงไปหมดเลย
แล้วคือตอนนั้นเดินได้ไหมเดินลำบากไหม
ไม่ เดินได้ใช้ไม้
อ๋อต้องใช้ไม้ค้ำเอา
ใช่
วันไหนถ้าไม้เท้าไม่ได้อยู่ข้างกาย ป้าพาแกก็ต้องคอยเกาะข้างกำแพงเดินเอา คิดดูเถอะครับว่าป้าพาแกจะใช้ชีวิตลำบากแค่ไหน ใครไม่มาเป็นแบบนี้ก็คงไม่เข้าใจหรอกครับ
ตอนที่เราป่วยตอนที่เวียนหัวตอนที่เราลุกขึ้นมาไม่ได้เลยอะ เห็นคนอื่นทำงานแล้วรู้สึกยังไง
โอ้ป้าเป็นคนทำงานแต่ก่อนนั้นป้า เป็นแม่บ้านอยู่ในเมืองนู่นน่ะ
ครับ
ไม่เคยหยุดเลยสักวันป้าเป็นคนทำงาน ไม่คนอยู่เฉยๆไม่อย่างนี้หรอก มันก็กุ้มหงุดหงิดนะหงุดหงิดมากๆเป็นกระทั่งว่าล้มอ่ะล้ม
อืม
แต่ดีชะบุญมันไม่นอกไปไม่นั่น
ลุก อื
ล้ม
มอืม จากคนที่เคยทำงานได้คนที่เคยทำงานเยอะจากคนที่ไปไหนมาไหนได้ อยู่มาวันหนึงไปไหนไม่ได้แล้วนอนอยู่กับบ้านเฉยๆอึดอัดไหม
โอ้ยไม่ต้อง มันอธิบายไม่ถูกอ่ะใครไม่เป็นไม่รู้อ่ะไม่เคยคิดว่าจะหายค่ะ
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่เคย
คิดว่าค
คงจะ เป็นอยู่อย่างนี้แหละ
งชีวิตคงมีเท่านี้นะ
จ้ะ
คงหมดแล้ว
จ้ะ
ก็คือนอนอยู่เท่านั้น
จ้ะ
หนึ่งความสุขของคนเรามันไม่เท่ากันก็จริง แต่กับหนึ่งความทุกข์ของป้าพา มันดูเหมือนว่าอาจจะมากกว่าหนึ่งความทุกข์ของคนอื่นๆก็ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครที่จะทุกข์ไปตลอดหรอกครับ
แล้วมาเจอสิ่งนี้ได้ยังไงครับ
ก็ดูเอา ลูกชายเขาก็ไม่ให้ซื้อเขาบอกมันจะจริงเหรอแม่
ดูนานไหม
5 วัน
5 วันดูตอนแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
5วัน ดูไปอย่างนั้นอย่างนั้นที่แรกก็ดูไป
ไอ้ตอนตัดสินใจสั่งมาเนี่ยได้บอกใครไหมว่าเราจะสั่ง
ไม่บอกไม่บอกจนเอามาแล้วก็ไม่บอก
และ
เอ้ยทดลองดูใจป้านะคิดทดลองดู
ก็คิดเองเลย
จ้ะ
เอามาใช้ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างใหม่ๆ
มาอยู่เฉยๆเฉยๆไม่มีอะไร
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่
เอาละสิตอนที่เอามาใช้แล้วมันไม่รู้สึกอะไรเนี่ยรู้สึกว่าเราจะโดนหลอกไหม
ไม่คิดอ่ะ
คิดไหมคิดไหมคิดไหม ทำไมไม่คิดอ่ะก็มันไม่เหมือนในทีวีที่เขาพูดกันนี่
ก็ดู ผู้หญิงคนนั้นเขาดูเป็นลักษณะเหมือนป้า
ครับอ่ะ
เขาบอกว่าเขาวูบไป
ครับ
ป้าดูเขาจุดนั้นเนี่ย
อืม
ป้าก็นึกอยู่
เราก็ เราก็ทนใช้มาเรื่อยๆอยู่ไหม
ทนมาสักได้5 วันแล้วต่อมาก็มาคัน
อืม
คัน คันยิบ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 
อืมเริ่มมีอาการคันละ
คันแล้วท้องมันก็ดีขึ้นมาดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่ผูก
เออดีขึ้นหมายความว่าเมื่อก่อนมันท้องผูกมันถ่ายยาก
ท้องผูกประจำ
ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วมันถ่ายดีขึ้นเหรอหรือยังไงไม่ผูกอ่ะ
จ้ะ ไม่ผูกหัวใจนี่
อืม
มันเคยเจ็บ
อืม
เคยเจ็บครั้ง
อืม
แล้วมันก็ยอก
อืม เหนื่อยง่ายไหม
มันยอกแป๊บแป๊บเหนื่อยง่ายที่ป้าเป็นน่ะ
ปกติถ้าเมื่อก่อนนี้นะ
จ้ะ
นั่งคุยกันอย่างเงี้ยนานๆเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิเหนื่อยเดินก็เหนื่อย
เหนื่อยเนอะ เดินก็เหนื่อยตอนนี้เรานั่งคุยกันมาสักพักรู้สึกอะไรไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ปกติเหรอครับ
จ้ะปกติเหนื่อย
แล้ว ทุกวันนี้เดินทำงานอะไรได้
ได้
ให้อาหารไก่ได้
ได้
ทำกับข้าวทำงานบ้านได้
ได้
หลังอ่ะ
หลังก็ดีขึ้นมากๆเลยดีมากแต่ก่อนนั้นว้าย นึกว่าจะเป็นตลอดชีวิต
อืม
ท้อเลยอะ
เพราะเส้นทางยังไม่สุดแล้วเราจะหยุดทำไม ก้าวเดินชนต่อไปขอกำหนดชีวิตเอง
อาการแบบว่า มันที่แรก มันก็จะเดินไม่ได้ไงปวดขาไงจะไปไหนไม่ได้น่ะคือคล้ายๆว่าจะเป็นคนสุดอยู่ที่นอนเลยเนี่ย พอเขาได้มาปุ๊บเนี่ยเขาก็คล่องเขาก็ค่อยทำค่อยนั่น เดินก็ชุ่มก็ช่วยดีหน่อยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็มันดีแบบ มันคล้ายๆเหมือน ตายแล้ว ตายแล้วเกิดขึ้นใหม่เนี่ยแต่ก่อนผมแทบจะพยุง เดินออกมา ออกกำลังออกอะไรเลยนะพอเขาได้มาปุ๊บ ก็ให้เขาช่วยประคับประคองตัวเขาเองช่วยเหลือตัวเองผมก็ว่าเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นผมก็ยังเอาอีกอะ <laughs> ผมยังจะ เอาเพิ่มอีกอ่ะเนี่ย
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเพราะสิ่งนี้ล่ะครับ
มันไม่เป็นสิ่งนี้แล้วมันจะมีอะไรล่ะ
<laughs> เออเออ
ป้าก็ไม่ได้นั่นมีอะไร
อืม
ป้าก็อยู่เฉยๆอ่ะ
ก็คือใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ใช่
ทำงานเหมือนเดิม
ใช่หมอแต่มาเยี่ยมที่บ้านทุกเดือน
อ๋อหมอก็มาตรวจตามนัดเป็นหมอหรือเป็นอสมหรือเป็นอะไร
จะเป็นสม
อสมใช่ไหม
จ้ะ
ก็มาตรวจที่บ้านใช่ไหมครับมาวัดความดันมา
จ้ะ
เนาะเหมือนดูแลผู้สูงอายุอย่างนี้ถูกไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
แล้วเป็นยังไงมั่ง
เขาชมมีแต่บอกโอ้ป้าไปกินยาอะไรมา
อืม
ป้าก็ไม่ได้บอกเขาหรอกว่า
อ่าโอเค
แต่ว่าเขามาวัดในป้าก็ห้อยให้เขาเห็นแต่ว่าไม่ได้บอกเขา
ครับ ไม่ได้บอกว่ามันคืออะไร
ไม่ได้บอก จ้ะ
แล้วเขาก็มาวัดก็ปกติเหรอครับ
เขายังชมว่าป้าไปกินอะไรมา
อืม
ความดันป้าสูงไม่เคยลด
อืม
เดี๋ยวนี้ลดเลย
อืมปกติ
แตกต่างมากเลยแตกต่างมากแต่ก่อนนั้นจะเดิน
อืม
ก็ไม่ไหวเลยต้องประคองกัน
ครับ วันนี้ยังเวียนหัวอยู่ไหม
ไม่เวียน
มีอาการหน้ามืดอะไรอยู่ไหม
ไม่ต่างนั้นก็ไม่วูบไม่เป็นอะไรเลย
เหรอครับ
จ้ะลูกชายก็เชื่อ
ตอนนี้เชื่อแล้ว
แต่ก่อนนั้นไม่เชื่อเลย
อืมตอนนี้เห็นคุณแม่ดีขึ้น
จ้ะ
เห็นเราเปลี่ยนแปลงเห็นเราทำงานได้
จ้ะ
เห็นเราลุกไปไหนมาไหนได้
จ้ะจ้ะดีใจมากๆเลย
นอกจากป้าพาแกจะโล่งอกโล่งใจและมีความสุขมากขึ้น ตัวผมเองก็รู้สึกยินดีอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกัน ที่เห็นป้าพากลับมามีสุขภาพที่ดี ทำงานบ้านได้ เลี้ยงไก่ชนได้ ชีวิตในวันนี้คือความสุขที่แท้จริง ถ้าอยากจะมีความสุขเหมือนป้าพา ก็อย่าท้อแท้นะครับ สู้กันต่อไป
อย่าไปท้อถ้าเรานั้นยังคงหายใจ หนักแค่ไหน สู้ไปด้วยใจที่มีพลัง แม้เส้นทางจะแสนยากเย็นก็จะไม่สิ้นหวังอยู่ยังมีความหวังเพราะเราคนสู้ชีวิต อยู่ยังมีความหวังเพราะเรา คนสู้ชีวิต
ผมยังคงเชื่อเสมอว่าคนเราเมื่อล้มแล้วทำไมจะลุกขึ้นมาใหม่ไม่ได้ เหมือนอย่างกับป้าฟองแก้วที่มีปัญหาสุขภาพ บวกกับวัยที่มากแล้ว ก็เลยทำให้ค่อนข้างย่ำแย่อยู่ไม่น้อย แต่แกก็สู้ เพราะไม่อยากเป็นอะไรมากไปกว่านี้
ชื่อฟองแก้วปวนรัตน์ 407/1 หมู่ 1 ตำบลช่อแล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสมือซา
อืม
ปวดข้างนี้
ครับ
ลงนี้
อืมอืมอืม
นิ้วนี้ นิ้วนี้ได้เบื้องนี้จะไม่ค่อย
มันนิ้วมันล็อกเหรอครับหรือยังไงครับ
ทำงาน มันชา
มันชาอืม
ทำงานบ่ค่อยไหว มันอ่อนแรงนะ
เออเออ
มันบ่ค่อยมีพลังนะ
แขนขาขาก็เป็นไหม
เป็นช่วง
เป็นทั้งแถบเลยเหรอ
ข้าง ซีกนี้
ข้างข้างขวานี้ใช่ไหม
ข้าง
ทั้งแขนทั้งขาทั้งเสี้ยวเลยใช่ไหม
ใช่ หมอเปิ้นก็ว่าเป็น กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
บ่ค่อยมีแฮง
ครับ
สาเหตุปวดเมื่อยในร่างกายเป็นกระดูกอะไร ทับเส้นแต่เปิ้นจะผ่าอย่างนี้เนาะ
อืม อ๋อ หมอบอกเป็นกระดูกทับเส้นเหรอครับต้องผ่าเหรอครับ
จ้ะ ใจกลัวผ่านี่นะ
อืม ครับ
ถ้าผ่าแล้วทำงานบ่ค่อยไหวอ่ะ บางคนเขาผ่ามาทำงานบ่ค่อยไหว
อืม แล้วตอนนั้นตอนที่มันเป็นมากๆเนี่ยเราก็ทำงานไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้แต่ แบบเขาทำ แบบทำอาหารเนี่ย
อืม
ตำน้ำพริกเนี่ย
อืม
ได้ เล็กๆน้อยๆ
เออ
แต่ต้องเอาเบื้องนี้ข้างนี้ช่วยพ่อง
อืม
ตำ
อ๋อก็คือสองข้าง
นี่นะ ตำข้าง
ใช่ไหมเวลาตำน้ำพริกตำครกก็คือใช้สองมืออย่างนี้
เดี๋ยวนี้ เอาเบื้องนี้ก็แข็งแรงมาหน่อย
อืมอืม
ใจเบื้องนี้ทำ
ไอ้ตอนนั้นน่ะตอนที่แขนขาอ่อนแรงเนี่ยเดินต้องใช้ไม้เท้าไหม
บ่ใจเถอะ
เดินไม่ต้องใช้ไม้เท้าใช่ไหมตอนที่เป็นอ่ะนะ
บ่ใจเดินแต่จะต้องเต้านี่นะ
ต้องคอยจับอย่างเงี้ยเหรอ
จับไว้
ก็ทนมาอย่างเงี้ยเหรอ
ทนมา
ก่อนหน้านั้นเหรอ เดี๋ยวนะก่อนที่จะเจอสิ่งนี้นะ คิดว่าจะต้องทนอีกนานแค่ไหน
ก็บ่ฮู้เหมือนกัน
ผมไม่อยากนึกเลยว่าถ้าป้าฟองแก้วต้องนอนติดเตียง มันจะแย่สักแค่ไหน นี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
มาเจอสิ่งนี้ได้ยังไงดูทีวีไหม
บ่ได้ดูแต่พี่รุนนั้นเพิ่น
อ๋อ
มาแอวหา
มีคนมาเที่ยวแล้วก็แนะนำ
ได้
เขาบอกว่าใช้แล้วเป็นยังไงครับ
ใจมามันก็ดีขึ้นมีพลังมาหน่อย
แล้วของคุณยายใช้เองรู้สึกยังไงบ้าง
มีพลังขึ้นทำงานได้
มีกำลังขึ้น อืม
ก็ยังดีแต่ก่อนนะแต่ก่อนนี้
ทำ
บัก เตียวนี่จะมีปวดมีอย่างนี้นะ
อืม
เดี๋ยวนี้ นี่เบื้องนี้จะงับแต่เบื้องนี้ก็ได้อีได้นะ
อืมอืมอืมมันแตกต่างจากเมื่อก่อนมากน้อยแค่ไหนครับ
แตกต่างเพราะว่าแต่ก่อนนี้มันจะเพลีย
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้มันพอเพลียตาใดนะมันจะมี
อืม
กำลังแขนนี่ให้ยายอี
อืม
ได้อยู่
ทำได้แล้วยกขึ้นได้แล้วยกขึ้นยกลงได้แล้ว เมื่อก่อนไม่มีแรงเหรอ
มีแรงถ้าอีก็ได้อยู่
อืมแล้วเมื่อก่อนทำได้ไหม
ไม่ค่อยได้แต่ใดอีก็ได้
เมื่อก่อนก็ทำไม่ค่อยได้อย่างนี้ถูกไหมครับ
แม้บางทีชีวิตก็เกือบมาลาย ถึงเจ็บกายโปรดจงใช้ใจสู้ต่อ
แล้วทุกวันนี้ทำงานข้างนอกอย่างนี้ได้แล้วหรือยัง
ได้ทำ
อืม
หว่านผัก
อืมอืมอืม
หว่านผักไว้กินนี่นะ
ครับ
หว่านผักกาด เนาะ
อืม
ปลูกอะไรอย่างเล็กๆน้อยๆนะ
อืมก็คือทำเนี้ยทำในบ้านเนี่ย
ในบ้าน
อันเนี้ยทำได้แล้ว
ได้
มีแรงขึ้นแต่วันนี้ไม่ได้ผ่าแล้วใช่ไหม
มีแรง บ่ได้พา
อืมแล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาดีขึ้นณตอนนั้น
ก็แม่ก็ว่าหมอกลุกได้ไปได้ ขอมันลุกได้ หมอกเฮาบ่ได้นอนติดเตียงก็
อืม
ดีละอยากอะ
อืม
ป้าฟองแก้วถึงจะอายุ 70 กว่าแล้ว แต่แกก็ไม่ยอมแพ้กับวัยที่ล่วงเลยไปหรอกครับ มีแรงมีกำลังทำอะไรไหว แกก็ทำต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะตอนนี้มันไม่เหมือนตอนนั้นแล้ว นี่แหละครับ ผลของคนสู้ชีวิตก็มักจะมีอะไรดีๆ ตอบกลับมาเสมอ
อย่าไปท้อถ้าเรานั้นยังคงหายใจ หนักแค่ไหนสู้ไปด้วยใจที่มีพลัง แม้เส้นทางจะแสนยากเย็นก็จะไม่สิ้นหวังอยู่ยังมีความหวังเพราะเราคนสู้ชีวิต อยู่ยังมีความหวังเพราะเรา คนสู้ชีวิต